เมื่อเพื่อนบ้านกัมพูชาพูดถึงความเป็นเมืองไม่เคยหลับไหลของประเทศไทย มีความแตกต่างกันอย่างไรในช่วงเวลายามค่ำคืน ทำไมประเทศเพื่อนบ้านถึงไม่ได้คึกคักในแบบที่ประเทศไทยเป็น ซึ่งเกิดขึ้นในหลาย ๆ พื้นที่ของตัวเมืองไม่ว่าจะอยู่ในภูมิภาคไหนก็ตาม เรื่องนี้นะครับก็มีคนให้ความเห็นนะว่า นั่นมาจากปัจจัยที่คนไทยเนี่ยกระจายกันอยู่ในหลาย ๆ ภูมิภาคของประเทศด้วย ทีนี้หลาย ๆ เมืองนะครับก็เลยทำให้มีผู้คนกระจายเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดคือไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่โซนใดโซนหนึ่งของประเทศ ซึ่งความแตกต่างในส่วนนี้ก็ส่งผลให้ตัวเมืองสามารถสร้างความคึกคักได้มากกว่าประเทศเพื่อนบ้าน อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือจำนวนประชากรที่เยอะกว่าแล้วก็กระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ ด้วย เจ้าของความคิดเห็นนี้นะครับก็เลยบอกว่าในกัมพูชากับลาวเนี่ยยกไปเทียบไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าไม่ได้มีประชากรกระจายอยู่ตามหัวเมืองใหญ่หลาย ๆ ภูมิภาคขนาดนั้น แต่ว่าเรื่องนี้นะครับก็มีคนถามต่อนะครับว่าแต่เรื่องหนึ่งที่สำคัญและเห็นได้ชัดเลยก็คือ เรื่องของไฟส่องสว่างที่มีอยู่บนท้องถนน เป็นสิ่งที่เจอได้ในทุกพื้นที่ของประเทศไทย ในขณะที่กัมพูชาถ้าไม่ใช่ถนนสายหลักหรือถนนที่มีคนสัญจรไปมาเยอะแยะมากมายจริงๆ ก็คงจะไม่ได้มีไฟส่องสว่างตลอดทุกเส้นทางขนาดนั้น สิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยสนับสนุนความรู้สึกที่แบบว่าเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลได้ด้วย จะสังเกตได้ว่าในบรรดาตัวเมืองของประเทศไทยมักจะมีไฟส่องสว่างอยู่บนท้องถนนอยู่เสมอ บวกกับการมีรถยนต์สัญจรไปมาไม่ว่าจะเป็นเวลาดึกดื่นแค่ไหน นั่นยิ่งส่งผลให้ดูเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลไปกันใหญ่ โดยเรื่องนี้นะครับมีคนหยิบยกไปเทียบกับเวียดนามด้วยนะ โดยก็มีคนให้ความเห็นนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเวียดนามก็คงจะเป็นได้มากกว่าไทยอีกสินะ ประเทศไทยนะคึกคักแค่หัวเมืองใหญ่ๆเท่านั้นในเมืองใหญ่ๆนะมีรถสัญจรไปมา 24 ชั่วโมงจริง มีร้านค้าร้านอาหารเปิดกันเต็ม แต่คุณไปดูทางฝั่งเวียดนามนะเวียดนามเป็นได้มากกว่านั้น แม้แต่เมืองที่ขนาดเล็กลงมายังมีรถวิ่งสัญจรกันอยู่ตลอดเวลาเลย โดยก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่ามันก็เป็นไปได้นะสำหรับเวียดนามพื้นที่เล็กแต่ประชากรเยอะ ยังไงในเรื่องของเขตเมืองก็แตกต่างอยู่แล้ว แต่ส่วนหนึ่งประเทศไทยถ้าเป็นในมุมของต่างชาตินะ ผมเชื่อว่าพวกเขามองว่าประเทศไทยมีความปลอดภัยมากพอที่จะใช้ชีวิตในยามค่ำคืนได้ อย่างน้อยๆก็ในแง่ของความปลอดภัยในการเดินทาง อย่างเช่นการเดินทางยามค่ำคืนในประเทศไทยก็ต่างจากกัมพูชาแน่นอน ในไทยสามารถเดินทางโดยที่ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้น้อยลงด้วย จากการที่มีไฟส่องสว่างอยู่ในหลายพื้นที่ และอาจจะเจอชุมชนได้ตลอดในทุกๆ เส้นทาง เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาก็สามารถเข้าถึงความช่วยเหลือได้ง่ายดายมากกว่า แค่นี้นะก็ทำให้ระบบของตัวเมืองของประเทศไทยก็รัน 24 ชั่วโมงได้แล้ว อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับก็มีคนให้ความเห็นถึงร้านค้าและบริการต่างๆ ส่วนหนึ่งที่สำคัญของไทยก็คือมีร้านค้าที่เปิดบริการ 24 ชั่วโมงในหลาย ๆ พื้นที่ มันไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานคร แต่เป็นอีกหลากหลายเมืองนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว ชีวิตยามค่ำคืนก็สำคัญด้วยเช่นกัน จุดเด่นที่สำคัญก็คือประเทศไทยไม่ได้มีแค่ตามแหล่งท่องเที่ยวเท่านั้น แต่เมืองรองๆต่างๆ แม้แต่เมืองที่ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวไม่ได้มีชื่อเสียงทางด้านการท่องเที่ยวเลย ก็ยังมีกิจกรรมยามค่ำคืนไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว สถานบันเทิงอะไรต่างๆ ที่มีมากกว่ากัมพูชา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ามาผมคิดว่ามันเป็นความมีมากกว่าทั้งนั้น ขณะที่ความเห็นถัดมาครับให้ความเห็นนะว่า ก็เพราะประชากรที่น้อยกว่านี่แหละ มันก็เลยทำให้หลาย ๆ เมืองไม่สามารถที่จะมีชีวิตชีวายามค่ำคืนได้ขนาดนั้น กลางคืนในกัมพูชาความคึกคักจะอยู่ในพื้นที่ของแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเสียมเรียบ เห็นได้ชัดเลยว่าเสียมเรียบก็สามารถคึกคักได้เหมือนกันนะในช่วงที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆ ในบริเวณผับสตรีทในเสียมเรียบก็เป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวมากๆ มีบาร์มีร้านอาหารเปิดอยู่กันเต็มไปหมดเลย ไม่ได้แตกต่างจากประเทศไทย แต่ทีนี้นะมันก็น่าจะเข้าใจได้นะ เพราะว่าเมืองเล็กกว่า การเชื่อมต่อกับชุมชนหรือเมืองต่างๆ ก็ไม่ได้มีมากมายเท่ากับไทย พอออกจากย่านนี้ไปก็จะเงียบสงบแล้ว ขณะที่บางคนนะครับให้ความเห็นว่ามันน่าจะเป็นประเทศที่พัฒนากว่ากับประเทศที่พัฒนาน้อยกว่านะ ดูภาพถ่ายจากดาวเทียมก็ได้ การเดินทางในยามค่ำคืนในประเทศไทยยังมีความสว่างอยู่เลย ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางหลักๆ สายหลักต่างๆ ไปภูมิภาคต่างๆ รวมไปถึงการขนส่งนั้นก็ยังทำการในช่วงเวลายามค่ำคืนด้วยเช่นกัน แต่ในกัมพูชานั้นจะมืดมิดมากกว่า ผมว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการพัฒนา โดยก็มีคนเข้ามาโต้แย้งอยู่อีกนะครับว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการพัฒนาเพียงอย่างเดียว ชีวิตยามค่ำคืนมันเกี่ยวกับเมืองที่มีประชากรเยอะด้วย ต้องมีชุมชนที่เยอะด้วย ในทางกลับกันคุณไปดูที่ประเทศที่พัฒนามากๆ อย่างบรูไนก็ได้ บรูไนคือหนึ่งในประเทศในอาเซียนนี่แหละที่มีการพัฒนาที่สูง ระดับรายได้ต่อหัวที่สูง แต่ชีวิตยามค่ำคืนในบรูไนนี่เงียบยิ่งกว่าจังหวัดเล็กๆ ในประเทศไทยซะอีก คุณก็คิดดูแล้วกันว่าบรูไนพัฒนามากกว่า แต่ทำไมถึงเงียบสงบมากกว่า นั่นเป็นเพราะว่ากิจกรรมยามค่ำคืนไม่ค่อยมี และประชากรก็น้อยมากๆ ถ้าจำไม่ผิดประเทศแห่งนั้นนะ น่าจะมีประชากรเพียงหลักแสนคนซะด้วยซ้ำ นั่นนะทำให้ความคึกคักในยามค่ำคืน มันไม่มีทางที่จะสามารถเกิดขึ้นได้เลย ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็เข้ามาโต้แย้งนะครับก็บอกว่า แต่ประเด็นหนึ่งก็คือกัมพูชาควรจะมีหลาย ๆ เมืองที่ทำได้แบบไทยมากกว่านี้ ผมไม่ได้คาดหวังหรอกนะว่ากัมพูชาจะต้องทำได้เหมือนไทยในหลาย ๆ เมืองในหลาย ๆ พื้นที่ขนาดนั้น แต่ที่คาดหวังก็คือกัมพูชาต้องมีมากกว่านี้สิ คือกัมพูชามีหลายเมืองเลยที่เป็นเมืองใหญ่ที่มีคุณสมบัติที่ดีพอที่จะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่คึกคักได้ แต่ความคึกคักนั้นมันจะกระจุกตัวอยู่แค่พนมเปญและก็เสียมเรียบซึ่งเป็นส่วนใหญ่ ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับว่าแม้ว่าในกัมพูชาจะมีหลายเมืองที่มีประชากรเยอะอยู่นะ แต่วิถีชีวิตวัฒนธรรมในการใช้ชีวิตยามค่ำคืนมันไม่ได้เหมือนที่ประเทศไทย ผมว่าส่วนหนึ่งในไทยน่าจะมาจากวัฒนธรรมส่งเสริมการพักผ่อนสังสรรค์ในช่วงเวลายามดึก ผมไม่รู้นะว่ามันแตกต่างกันแค่ไหน แต่คนไทยน่ะชอบที่จะออกไปข้างนอกในช่วงเวลายามดึกดื่น ผมยอมรับอยู่ส่วนหนึ่งว่าโครงสร้างพื้นฐานนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้คนกล้าที่จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกในยามค่ำคืน ไปข้างนอกก็มีอะไรให้ทำเดินทางสะดวกสบาย ไฟส่องสว่างร้านสะดวกซื้อสิ่งต่างๆ เหล่านี้มี 24 ชั่วโมง แต่กัมพูชาไม่ได้มีโครงสร้างพื้นฐานในระดับเดียวกัน เพราะฉะนั้นในหลายเมืองมันไม่สะดวกต่อการออกไปใช้ชีวิตยามค่ำคืน บางทีออกไปก็ไม่มีร้านค้าเปิดแล้วแค่นั้นผมก็ไม่รู้จะออกไปทำไม ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าน่าจะเป็นวิถีชีวิตของตัวเมืองที่ต้องการความเงียบสงบมากกว่า ชีวิตในยามค่ำคืนของกัมพูชาติดภาพจำในเรื่องของความเงียบสงบ ดังนั้นบริการต่างๆจะปิดทำการเร็ว มันก็เลยไม่มีอะไรให้ทำ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เกิดเมืองที่ไม่เคยหลับไหลแบบประเทศไทยมันคงทำไม่ได้ แต่ก็มีคนมาโต้แย้งอีกนะครับว่าเอาจริงๆ หลายๆ เมืองหลายๆ จังหวัดของกัมพูชามีประชากรพอๆกับเมืองระดับต่างจังหวัดหลายๆ เมืองของประเทศไทยซะด้วยซ้ำ จะเห็นได้ว่าหัวเมืองต่างจังหวัดของประเทศไทย อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายๆ เมืองก็มีความคึกคักมีรถวิ่งกัน 24 ชั่วโมง ถนนหนทางนี่แทบจะไม่เคยเงียบไปเกิน 10 นาทีเลย จะมีรถสักคันวิ่งผ่านมาอยู่เสมอ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นและไม่ใช่เมืองที่ใหญ่โตอะไรแต่อย่างใด ประเด็นก็คือผมคิดว่ามีเมืองหลายเมืองของกัมพูชามีคุณสมบัติตรงแบบนี้เป๊ะๆเลย ถ้าจะโต้แย้งในเรื่องของประชากรก็คงจะไม่ใช่ เมืองที่มีประชากรพอๆกับต่างจังหวัดของไทยนะมีมาก เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องเหล่านี้น่าจะเกิดจากการที่ไม่ได้ส่งเสริมอย่างเป็นจริงเป็นจังมากกว่า ขณะที่บางคนนะครับก็ตั้งคำถามว่าแล้วคุณจะต้องการเมือง 24 ชั่วโมงแบบของไทยไปทำไมเขาก็เรียกมานะครับว่าเมือง 24 ชั่วโมงแบบของไทยนะครับคุณจะต้องการแบบนั้นไปทำไมในเมื่อชีวิตยามกลางวัน มันก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้ชีวิตแล้ว ผมคิดว่าไลฟ์สไตล์ของผู้คนในกัมพูชาโดยเฉพาะพื้นที่ต่างจังหวัด ที่ไม่ได้อยู่ในเมืองใหญ่ที่มีความเจริญมีความศรีวิไลมากๆ คงไม่ได้ต้องการความคึกคักตลอดเวลาขนาดนั้น เพราะไม่เช่นนั้นคงมีร้านเปิดดึกๆ สามารถทำกิจการได้รุ่งเรืองกันเต็มไปหมดแล้ว นั่นแหละคือวิถีชีวิตที่แตกต่าง ขณะที่อีกคนนะครับก็บอกว่าเหมือนประเทศไทยกำลังพัฒนาเมืองหลายๆเมืองให้คล้ายๆกับกรุงเทพหรือไม่ก็พัทยา นั่นก็คือมีความสะดวกตลอด 24 ชั่วโมง ร้านอาหารเปิดดึกๆ มีกิจกรรมให้ทำตลอดทั้งคืน เมืองน่ะมีชีวิตชีวามากๆ เอาจริงๆนั่นก็เป็นไลฟ์สไตล์ของคนไทยที่แตกต่างไปแล้ว ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาของอีกคนนะครับก็บอกว่าแต่คนเวียดนามก็จะเป็นแบบนั้นด้วยเช่นกันนะ วัฒนธรรมยามกลางคืน วัฒนธรรมของเมืองที่ไม่เคยหลับไหล ส่วนหนึ่งมัน support กับหลายๆ ส่วนซะมากกว่า ผมคิดว่าจะไปแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งก็คงจะไม่ได้ อย่างเช่นที่ยกตัวอย่างมาว่าบรูไนนั้นเป็นประเทศที่ร่ำรวย คนก็มีตังค์ใช้แต่ทำไมยามค่ำคืนเงียบยิ่งกว่าต่างจังหวัดของประเทศไทย ส่วนนี้นะผมคิดว่าการมีเงินนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะ การที่มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีนั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือต้องมีวัฒนธรรมการใช้ชีวิตในยามค่ำคืนด้วย และเกิดความนิยมนี้กับคนในหลาย ๆ กลุ่มด้วยเช่นกัน ขณะที่บางคนนะครับก็วิเคราะห์ว่าจริง ๆ ประเทศไทยปูพื้นฐานสิ่งเหล่านี้ไปสู่ต่างจังหวัดตั้งแต่การมีร้านสะดวกซื้อที่เปิด 24 ชั่วโมงแล้ว ถ้าคุณย้อนกลับไปดูสมัย 20-30 ปีที่แล้วของประเทศไทย ถ้าพูดกันตามตรงในสมัยนั้น ก็ไม่ได้คึกคักในระดับที่เป็นเมืองไม่เคยหลับไหลในหลาย ๆ เมือง หลาย ๆ เมืองที่อยู่ใกล้กับพรมแดนกัมพูชาอย่างบุรีรัมย์สุรินทร์ในอดีตสถานบันเทิงไม่ได้เยอะแยะมากมายร้านอาหารกลางคืนไม่ได้เปิดกันอย่างที่เห็นทุกวันนี้หรอก แต่เหมือนกับว่าโลกมันเปลี่ยนไปประเทศไทยคนค่อยๆชินเรื่อยๆ ผมคิดว่าส่วนนี้น่าจะมาจากการที่มีร้านสะดวกซื้อที่ค่อยๆซึมซับไปกับชีวิตของผู้คน ผู้คนก็เข้าใจว่าออกมาตอนไหนก็มีอะไรให้ซื้อ ออกมาก็มีอะไรให้ทำและจากนั้นก็เลยเกิดร้านประเภทอื่นๆตามมาตามมาเรื่อยๆ ก็เลยเกิดขึ้นในวิถีชีวิตในแบบยามค่ำคืนของประเทศไทยในหลาย ๆ พื้นที่นั่นเอง แต่คุณมาดูที่กัมพูชาสิเอาแค่ร้านสักร้านร้านค้าสักแห่งที่เปิด 24 ชั่วโมงนี่ยังหาไม่ได้เลยในบางเมือง โดยเรื่องนี้นะครับมีหลายๆคนเข้ามาเห็นด้วยนะว่าโดยรวมแล้วมันเกิดจากความเป็นเมืองที่มีอะไรสักอย่างที่เปิด 24 ชั่วโมงมาก่อน ก็เลยส่งผลให้ไทยคึกคักในยามค่ำคืนจากส่วนอื่นๆด้วยเช่นกัน ผมสังเกตไปถึงทุกวันนี้ร้านสะดวกซื้อที่กระจายไปยังพื้นที่ชนบทของประเทศไทย แม้แต่ในชุมชนที่เงียบเหงาทุกวันนี้สามารถออกมาซื้อของยามค่ำคืนได้ เพราะมีการเปิด 24 ชั่วโมงอยู่แบบนั้น และคาดว่าจากนั้นในชุมชนเองก็อาจจะคึกคักมากขึ้นด้วยก็เป็นได้จากการที่มีร้านอื่นๆตามมา ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าโอ้โหคุณอย่าเพิ่งไปพื้นที่ต่างจังหวัดเลย เอาแค่ในพนมเปญในหลายๆโซนบรรยากาศโดยรวมของพนมเปญยามค่ำคืน ร้านค้าส่วนใหญ่ก็ปิดกันตั้งแต่ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วหรืออาจจะเร็วกว่านั้นเลยซะด้วยซ้ำมันก็จะเหลือแต่เพียงย่านท่องเที่ยวหลักๆเท่านั้นแหละที่ยังเปิดอยู่และอาจจะมีกิจกรรมบางส่วนอยู่เพราะฉะนั้นแค่ในพนมเปญก็ค่อนข้างจำกัดแล้ว แต่พอคุณไปเทียบกับประเทศไทยความเป็นประเทศไทยน่ะพวกเขามากับเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงก่อนเลยผมขอพูดเจาะจงไปถึงเมืองดังๆของไทยเลยแล้วกันนะบวกกับวิถี 24 ชั่วโมงของไทยก็เลยทำให้ความคึกคักเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาสิ่งนี้กำลังปรับใช้ในเวียดนามด้วยเช่นกันเวียดนามเป็นอย่างนั้นได้เพราะว่ามีประชากรที่เยอะและตอนนี้พอเมืองพัฒนามากยิ่งขึ้นยิ่งใช้ชีวิตแบบตลอดทั้งคืนได้อย่างแท้จริงแต่ตรงกันข้ามพนมเปญเองยังไม่ได้ทั่วทั้งเมืองขนาดนั้นนะกับเรื่องที่มีความคึกคักได้ตลอด 24 ชั่วโมง ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าทีนี้อย่าไปพูดถึงเมืองเล็กเมืองน้อยเลยเมืองเล็กในพื้นที่ชนบทของกัมพูชาเนี่ยช่วงค่ำคืนแค่การเดินทางไปที่หนึ่งอีกที่หนึ่งก็ยังต้องใช้พาหนะส่วนตัวมันไม่สามารถที่จะหาที่พักได้เลยซะด้วยซ้ำแต่คุณเห็นประเทศไทยไหมไม่ว่าคุณจะไปที่เมืองเล็กแค่ไหนพื้นที่ห่างไกลแค่ไหนบรรยากาศของตัวเมืองมันส่งเสริมให้เราสามารถออกไปเที่ยวได้มีที่พักให้แทบทุกพื้นที่สมมติไปต่างเมืองก็สามารถหาที่พักได้ไม่ว่าจะเป็นเมืองเล็กแค่ไหนแน่นอนจากนั้นการทานอาหารนอกบ้านก็เป็นวิถีหนึ่งที่สำคัญด้วยที่ทำให้คนออกมาใช้ชีวิตยามค่ำคืนกันมากขึ้นส่วนหนึ่งที่สำคัญอย่างที่เราพูดกันก็คือคนไทยมักจะชอบกินอาหารนอกบ้านเป็นวิถีชีวิตเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็คล้ายๆกันมันเหมือนเป็นวิถีชีวิตของคนไทยไปด้วยแล้วบางคนอาจจะไม่ได้ออกมาเที่ยวอะไรหรอกพวกเขาแค่ต้องการออกจากมาทานอาหารยามค่ำคืนเอาแค่การที่การทานอาหารริมทางเป็นที่นิยมได้คนออกกินข้าวนอกบ้านในทุกๆวันได้แค่นั้นก็ส่งผลให้บางคนที่อาจจะอยากกินตอนดึกๆก็ออกมาด้วยเช่นกันตรงกันข้ามในเมืองระดับเดียวกันประชากรสัก 300,000 คนในกัมพูชาทีนี้คุณมองกลับไปดูเอาแค่คนที่ออกมากินข้าวนอกบ้านจำนวนมันก็น้อยกว่าแล้วทีนี้ก็ไม่ต้องไปคิดไปถึงส่วนอื่นๆเลยมันจะไปคึกคักเทียบกับไทยได้อย่างไรกันไม่ต้องเอาเรื่องของประชากรมายกตัวอย่างก็ได้แต่เรื่องนี้มันเห็นได้ชัดว่าแค่การไปกินข้าวนอกบ้านก็แสดงให้เห็นถึงภาพของความนิยมที่แตกต่างกันขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าผมไม่รู้นะว่าเมืองไทยมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างไรแต่จะเห็นได้เลยว่าบรรดาเมืองใหญ่ๆของประเทศไทยที่อยู่ตามภูมิภาคต่างๆจะมีบริเวณท่องเที่ยวของตนเองโดยเฉพาะ หลายๆ เมืองจะมีพื้นที่สำหรับท่องเที่ยวในยามค่ำคืน คุณสังเกตได้เลย และการใช้ชีวิตยามค่ำคืน ถนนหนทางมันก็สามารถใช้งานได้ไม่ต่างจากกลางวัน ในที่นี้ผมหมายถึงไฟส่องสว่างที่มีให้กับท้องถนนน่ะ มันส่งผลต่อความปลอดภัย และน่าเดินทางมากๆ ในยามค่ำคืน และไหนจะการเดินทางข้ามจังหวัดในยามค่ำคืน ก็เป็นที่นิยมด้วยเช่นกัน จะเห็นได้ว่ามีรถขนส่งอยู่มากมายอยู่เต็มไปหมดเลย การขนส่งนั้นรันตลอด 24 ชั่วโมง นั่นก็เป็นส่วนที่ทำให้หลายๆ เส้นทางการเดินทางในประเทศไทยไม่ว่าจะมืดมิดค่ำคืนแค่ไหน ก็ยังเห็นรถร่วมทาง และการเดินทางที่มากมายอยู่เสมอ ขณะเดียวกันต่อให้กัมพูชามีแบบนั้นนะ แต่จำนวนรถขนส่งมันก็น้อยกว่าแล้ว แค่นั้นความคึกคักบรรยากาศการเดินทางในช่วงค่ำคืนมันก็ต่างกันไปด้วย ขณะที่บางคนนะครับก็ยังยืนยันนะครับว่าความ 24 ชั่วโมงของไทยคุณควรจะเอาไปเทียบกับเวียดนาม ในประเทศแถบนี้เอาจริงๆนะมีเพียงเวียดนามซะด้วยซ้ำที่จะเทียบกับไทยได้ในความเป็น 24 ชั่วโมงแบบนั้น เพราะฉะนั้นประเทศที่เล็กกว่าอย่างกัมพูชาและลาวยังไงก็ไม่สามารถที่จะคึกคักได้มากกว่าอยู่แล้ว แต่เรื่องนี้ก็ยังมีคนโต้แย้งอีกนะครับว่าประเด็นก็คือหลายๆ เมืองไง อย่างที่คอมเมนต์ก่อนหน้าได้พูดเอาไว้ หลายๆ เมืองในกัมพูชามีประชากรพอๆ กับตัวเมืองในต่างจังหวัดของไทยเลย ผมคิดว่าเขาก็แค่จะสงสัยเฉยๆ ว่าทำไมพอเป็นประชากรเท่าๆ กัน แต่ทำไมถึงไม่สามารถคึกคักเท่าๆ กันได้ อีกปัจจัยหนึ่งประการที่สำคัญมากๆ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของกำลังซื้อของผู้คนด้วย ถ้าเป็นนอกจากเรื่องของวิถีชีวิต ค่านิยมของการมาใช้ชีวิตนอกบ้านที่คนไทยอาจจะชอบกินข้าวนอกบ้านมากกว่า อีกส่วนหนึ่งก็เป็นกำลังซื้อของผู้คน ที่คนไทยสามารถจับจ่ายใช้สอยกับสิ่งต่างๆ หรือเสียเงินให้กับสิ่งต่างๆ ที่ออกจากบ้านมาแล้วใช้ชีวิตได้มากกว่า ซึ่งส่วนนี้แหละผมคิดว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด เพราะไม่เช่นนั้นก็คงไม่มีร้านค้าที่เปิด 24 ชั่วโมง อยู่มากมายอยู่เต็มไปหมดทั่วตัวเมืองขนาดนั้น ในทางตรงกันข้าม มันแสดงให้เห็นว่าในกัมพูชาในหลายๆ เมืองที่ประชากรพอๆ กับต่างจังหวัดของไทย มันไม่สามารถที่จะมีร้านเปิด 24 ชั่วโมงได้ เพราะมันไม่คุ้มค่าที่จะเปิด และบางทีเปิดไปก็อาจจะไม่มีลูกค้าในยามค่ำคืน เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงกำลังซื้ออยู่นะ กำลังซื้อเป็นส่วนที่ทำให้รู้ว่าร้านค้าที่เปิด 24 ชั่วโมงนั้นสามารถที่จะอยู่ได้ เรื่องนี้ผมเคยเอามาคิดอยู่เหมือนกัน ว่าในประเทศไทยร้านที่เปิด 24 ชั่วโมงมันจะคุ้มค่าไฟหรือยังไงกัน บางทีแทบจะไม่มีคนเลย ผมเคยตั้งคำถามนี้เมื่อสมัยก่อน แต่ตอนนี้ผมพอจะได้คำตอบแล้วว่า การที่ประชากรในตัวเมืองมีกำลังซื้อที่สูงกว่า นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ร้านแบบนั้นสามารถอยู่ได้ และเรื่องราวในวันนี้ครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับ กับความเป็นเมืองไม่เคยหลับไหลของประเทศไทยนะครับ อ่านจากหลายๆ คอมเมนต์ก็พูดถึงไทยนะครับว่า 24 ชั่วโมงของไทยนะครับ นี่คือสิ่งที่เขาเรียกนะ 24 ชั่วโมงของไทย หลายเมืองของไทยมี 24 ชั่วโมง เปิดหลายสถานที่จริงๆ และเรื่องราวในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้นะครับ มาติดตามรับชมกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ อย่างไรก็ตามมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความคิดเห็นไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ